คือกูอยากได้อย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่แทง กูไม่รู้กูจะเล่นไรฮาร์ดด่านนี้ ซีนอน1 2 3
เอาสี่
เป็นกูเตะซีนอนจากห้องนี้ไม่ได้วะ ไอ้ยีรอดไปซีนอน1 2 3แล้วเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเร็ว
เอาหนึ่ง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 
ไม่ทันคุยซีนอนมาดิ มันอยู่ไหน
มาดิ ไอ้ไอ้
อยู่ไหน ไป
กูได้ลงคลิป Overwatch ก่อนรีโป้แน่เลยเนี่ย
กูบอกเลยนะเกมไหนมีกูเกมนั้นก็ได้ลงก่อนแหละมันตลก
เธอเพื่อนเขามีความรู้สึกนะ กูก็มีความรู้สึกเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่เอิร์ธไม่ถึง
กูมีความรู้สึกเหมือนกันกลับมากลับมา
โอ้โห กูรักความทะเยอทะยานของพี่กูมะ พี่เอิร์ธไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนอ่ะ
เห็น
ถ้าเธอไม่พูด
มึงมันชุบช่วยกูด้วย
เฮ้ย
ฮะทุบอะไรนะข้าว
ใครเดี๋ยว
มันชุบดูไม้
ไหนดูกูไม่เห็นเลยข้าว
เห็นยังเห็นยัง
อ๋อ
เห็นแล้วตัวใหญ่ดิ
โอเค สวยมากสวยมากอุ้ยเธอ
ตั้งแต่เล่นมาแฮกมึงดีสุดแล้ววันเนี้ย
เออวันนี้ข้าวแฮกสวยมาก แบบสวยจริงอะ
แล้วแสดงว่าก่อนหน้าเนี้ย
ก็ดีไงอย่าไปหาเรื่องเพื่อน
จริงๆถ้าไม่พูดนี่ลืมไปแล้วนะ
เออเฮียมึงอันติดยัดกูเลยเหรอ มันหรือพี่บีมวะเมื่อกี้
ไม่ใช่เขานะ
มันยัดผมใช่ไหม
ของกู
ของฉันเองเพื่อน
ไม่ใช่
แค่นี้เลย
กูเป็นซับโอ๊ยเธอรถแข่งรถแข่งว้าย
อะไร อะไร
อุ๊ย
เชี่ย พี่เอิร์ธผมขอโทษผมสู้ๆพี่บีมาละ
อ้าวกูผิดใช่ไหมเนี่ยอันนี้
สู้ กำลังจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย ข้าวขอได้เบสสักพันหนึ่งได้ปะ
นี่แหละกู ได้
เนี่ย
อุ๊ย
อีข้าว
เอื้อเอื้อไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไร มันจะแฮมเมอร์ดาว
ไปเลยพี่เอิร์ธไปเลยไปเลย กูเห็นพี่กูพุ่งแล้วกูบูทให้เลยอ่ะ
ฮะ
แล้วใครดัน payload วะ ฮัลโหลให้ด้วยขอบคุณมากนะเขากล้องเขาแพงหาพอดี
ไอโซเชียลอยู่ด้านบนไอ้นาด้วย
ได้เดี๋ยวเก็บให้
ไม่ถึงพี่บีไม่ถึง
ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว แฮมเมอร์ดาวพ่อ
ดีนะมันไม่ยิงผม
ไปอุ้ย
เออ damage กูไม่ถึงพัน
อะไรผม
เกม 4 นาที
แอนนามันตายไปละ
damage ยังไม่ถึง
แต่เนาะ
ได้เรื่องละ เออ
ได้เรื่องฮิวเหรอเธอ
ใช่
โอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เอิร์ธ เอออันเนี้ยน่าจะได้ฮิวจริง เอิร์ธฮิวกูหมดหลอดแล้วนะ
ไปพี่เอิร์ธเดี๋ยวผมบูทเอง
ข้างบน
สัตว์
พี่เอิร์ธผม เอาซูซูเพิ่มความเร็วมาให้พี่ละ
โอ้โหน้องรักจริงๆ
อ่ะไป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 
เกือบโดน Hammer Down
ผมไม่เกือบอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ตีสักที
เอื้อเอื้อ
กูไปเล่นด้วยอะไรเฮียกูไปรอเพื่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเอามึงเป็นใครเนี่ย
เอา เอา
ทำไมมันโดนไปด้วยวะ เอิร์ธอยากไปต่อเปล่าอยากสนุกต่อเปล่า
แอนนากูอยู่ไหนวะ 4v5 เหี้ย
อุ้ยเข้าเกินพันแล้ว
ดีใจที่สุดเลย